ผู้หญิงแต่ละคนจริงๆก็หลากสไตล์เนาะ
ครับครับ
เราก็เลยพยายามจะทำแบรนด์ทำสินค้า option ที่หลากหลายสำหรับลูกค้าทุกคนนะคะ
อืมในวันที่เทปนี้ออกอากาศแล้ว จะได้พบกับคอลเลกชันใหม่ใช่ไหมเป็นคอลเลกชันอะไรครับผม
เป็นคอลเลกชันสุดพิเศษค่ะ ซึ่งเป็นการ
ครับผม
collaborate ระหว่าง GENTLEWOMAN กับโปยเซียนนั่นเอง
เย้
ใบนี้คือน่ารักมาก
ครับ
มันเป็นกระเป๋า Original Tote แล้วมันก็มี add gimmick เป็นเหมือนตัวห้อย
ครับ อืม
ที่เป็นเสมือนยาดมโปยเซียน
ยาดม ในทุกๆตัวมันจะมีความแบบของขวัญอย่างเงี้ยครับ
โอ้ยเรียกว่ามีกิมมิคทุกตัวเลย
ใช่ครับ
งั้นเราดูของจริงเลยดีไหมสวัสดีครับเพื่อนๆ แล้ววันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับ Koon O'Clock นะ วันนี้ผมพามาสยามสแควร์ซึ่งเดี๋ยวโป๊ยเซียนนะ จะมีอะไรสนุกๆนะทำกับวงการแฟชั่น เพราะฉะนั้นแน่นอนเราก็ต้องมาในจุดที่แฟชั่นทั้งประเทศเนี่ยมารวมตัวกันอยู่ที่นี่นะครับ นั่นก็คือสยามสแควร์นั่นเองนะ เราจะมากันที่ GENTLEWOMAN นั่นเองนะครับ จะเห็นว่าคนเนี่ยใช้ของ GENTLEWOMAN เยอะมาก มีกระเป๋า มีเสื้อผ้า มีอะไรที่แบบเป็นสไตล์ของ GENTLEWOMAN เลยอะนะครับ ดูว่าเพลินเหมือนกันนะ เอ๊ะ หรือว่าเราจะค้นพบอะไรใหม่ๆ <laughs> ชั้นสองเนี่ยขึ้นมาปุ๊บเนี่ยคอลเลกชันใหม่จะอยู่ที่ชั้น สอง หมดเลยนะครับ แล้วก็ชั้นสามเนี่ยก็จะเป็นเสื้อผ้าคอลเลกชันที่ออกมาแล้วขายดียอดฮิตอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อยู่ที่ชั้น สาม แล้วก็ชั้น สี่เนี่ยก็จะเป็นพวก accessory ทั่วไป ต้องบอกว่า GENTLEWOMAN เนี่ยเอกลักษณ์อะคือเห็นปุ๊บดีดนิ้วปุ๊บรู้เลยว่าเป็น GENTLEWOMAN เห็นไหมเนี่ยเอกลักษณ์แบบเนี้ยนะครับฟอนต์แบบนี้น่ารักน่ารักแบบนี้ GENTLEWOMAN เท่านั้นเขาสามารถเอาอัตลักษณ์ของเขาเนี่ยนะครับขึ้นมาทำเป็นอะไรแบบน่ารักน่ารักเยอะนะเหมือนเห็นฟอนต์ก็รู้แล้วว่า GENTLEWOMAN น่ะแบบคุณดูจานนี้สิเห็นป่ะเห็นป่ะเอออย่างเงี้ยนะครับเนาะอ่ะแล้วก็อันนี้นะมุมยอดฮิตนะครับอีกมุมหนึ่งนะฮะมุมนี้ต้องบอกว่าเห็นใน ไอ จี เห็นใน TikTok บ่อยมากนะครับเพราะว่าเป็นมุมที่แบบเรียกเรียกว่าใครๆก็มาทำคอนเทนต์กันนะเออนะครับสวัสดีครับคุณแพงครับสวัสดีครับสวัสดีครับดีใจมากๆวันนี้ได้มาช็อปของ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
GENTLEWOMAN ผมรู้สึกว่ามันเป็นเสื้อผ้าหรือว่าเป็น
อืม
เครื่องแต่งกายผมเรียกรวมๆกันอย่างนี้กันเนาะว่าที่สามารถดึงความสวยของแต่ละคนออกมาได้
อืมเพราะว่าเรารู้สึกว่าเออผู้หญิงแต่ละคนจริงๆก็หลากสไตล์เนาะเราก็เลยพยายามจะทำแบรนด์ทำสินค้าให้มันค่อนข้างหลากหลาย
ครับครับ
อยากจะแต่งตัวเป็นสไตล์ไหนในแต่ละวันก็คือเข้ามาที่เนี่ยอยากให้มันมี option ที่หลากหลายสำหรับลูกค้าทุกคนนะคะอืม
อืมแพงเอางี้เราคุยกันแบบตรงไปตรงมามันจะมีความสวยแบบพิมพ์นิยมเนาะเช่นตัวเล็กก็มักจะบอกว่าสวยกว่าตัวใหญ่อะไรเงี้ยอ่ะทีนี้ผู้หญิงบางคนสาวๆบางคนเขารู้สึกว่าเขาแบบตัวใหญ่หน่อยอะไรเงี้ยเออเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้เป็นหุ่นดีแบบพิมพ์นิยมอ่ะ
อืม
GENTLEWOMAN อ่ะแบบมีอะไรที่แบบช่วยเสริมความมั่นใจให้เขา
อุ้ยเพราะว่าพิมพ์นิยมเดี๋ยวนี้มันแบบมันแอบไม่ค่อย concern เรื่องนั้นกันแล้วหรือเปล่าอืมเพราะว่าด้วยด้วยการเข้าถึงสื่อหรือว่าการที่แบบหลาย
เออแต่ดีนะดีนะเออ ครับ
ๆ คนออกมาแสดงความเป็นตัวตนของตัวเอง คือทุกคนก็เหมือนจะค่อนข้าง มั่นใจแล้วก็เห็นคุณค่าของตัวเองจากภายในแค่ไม่ไม่ใช่แค่ภายนอกมากขึ้นนะคะ
อืม
คือเดี๋ยวนี้ค่านิยมมันมาทางนี้มากกว่า
อ๋อเออ
เออเอาอย่างนี้ส่วนเสื้อผ้าเนี่ยมองว่าเป็นแค่จุดเสริม
สนใจแฟชั่นหรือเรื่องเสื้อผ้าอย่างเงี้ยมาตั้งแต่เด็กๆเลยไหม
จะเรียกว่าอย่างนั้นก็ได้เพราะว่าจริงๆก็ต้องบอกว่าเริ่มจากคุณแม่
ครับ
เพราะคุณแม่เขาก็จะค่อนข้างเป็นคนที่ชอบแต่งตัวค่ะไปร้านตัดเสื้อตัดเสื้อผ้าใส่เองพาเราไปร้านผ้า
อืม ครับ
อะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่แบบเด็กๆเหมือนกันเหมือนมันก็ซึมซับมาเรื่อยๆอะค่ะ
อืม อ๋อ จริงๆต้องบอกว่าเด็กๆเนี่ยน่าจะติดตามรายการของเราอยู่พอสมควรนะครับเนาะก็เลยอยากจะให้คุณแพงเนี่ยลองแนะนำให้หน่อยนะฮะอย่างนักเรียนผมเนี่ยนักเรียนที่ผมสอนส่วนใหญ่นะมสี่มห้ามหกเนี่ยมีเสื้อผ้าแบบคอลเลกชันไหนไหมที่แบบเหมาะกับวัยนี้อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราเดินไปดูกันได้ไหมฮะ
อืม ค่ะ อืม ได้ได้เลยค่ะ
ครับผม
จริงๆก็ลุคประมาณนี้ก็ดูเป็นแบบเด็กน่ารักไม่เกินวัยดีนะคะแบบ hoodie อะไรเงี้ย
อื ม ครับ
หรือว่าจะเป็นพวกเสื้อ oversize
อ่า
อ่าเสื้อยืด oversize อันเนี้ยได้ทั้งคนตัวเล็กตัวใหญ่ สมมุติว่าเราตัวเล็กเราก็เอาไปใส่กับแบบเป็นขาสั้น
อืม
tuck in กับ biker short อะไรอย่างงี้แต่ว่าถ้าสมมติเราแบบมีเนื้อหน่อยอันนี้มันก็ใส่แล้วมันก็สบายสบายดี
อ่าก็คือแบบจะไม่เขาเรียกว่าพราง
อ่าค่อนข้างพรางพราง
พรางได้บ้างพรางชานมไข่มุกวันละสามแก้วของเด็กๆได้บ้าง
กินได้กินได้อีกค่ะ
<laughs> นี่คืออย่างสไตล์แบบนี้มันก็จะเป็นแบบ forever hits เนาะคุณแพง
ใช่ก็จะใส่ได้เรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะอืม
ครับผมอืมอืมแล้วมีคอลเลกชันใหม่ไหมฮะ
มีค่ะ
อยู่ไหนเอ่ย
แถบนี้ทั้งหมดเลยค่ะอันนี้จะเป็นคอลเลกชันใหม่ที่เราลงทุกวันศุกร์พอวันศุกร์ปุ๊บราวตรงนี้ก็จะเปลี่ยนหมดเลย
อืม อ๋อ
รวมถึงตรง display หุ่นข้างหน้าที่พอลูกค้าทุกคนขึ้นบันไดมาปุ๊บจะเจอ
หุ่นด้วย อ่า
ก็จะเปลี่ยนเป็นคอลเลกชันใหม่ทั้งหมด
เพราะฉะนั้นมาได้ทุกสัปดาห์
ใช่ทุกวันศุกร์ตรงนี้จะไม่เหมือนเดิม
และในวันที่เทปนี้ออกอากาศแล้วจะได้พบกับคอลเลกชันใหม่ใช่ไหมเป็นคอลเลกชันอะไรครับผม
เป็นคอลเลกชันสุดพิเศษค่ะซึ่งเป็นการ
ครับผม
collaborate ระหว่าง GENTLEWOMAN กับโปยเซียนนั่นเอง
เย้ เดี๋ยวเราจะไปบุกออฟฟิศของ GENTLEWOMAN กันนะครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเบื้องลึกเบื้องหลังคอนเซปต์ของการ collab กันครั้งประวัติศาสตร์นะระหว่างยาดมโป๊ยเซียนกับ GENTLEWOMAN นะครับตอนนี้นะผมก็มาถึงออฟฟิศของ GENTLEWOMAN แล้วโล่งๆโปร่งๆแล้วก็มีดีไซน์อย่างที่บอกว่าเขาอยู่บนตึกสูงแล้วก็แบบ มองเห็นวิวแบบเรียกว่าสามร้อยหกสิบองศาของกรุงเทพเลยนะครับนี่ครับผมนะฮะออฟฟิศของ GENTLEWOMAN นะครับ อยู่ในออฟฟิศของ GENTLEWOMAN เรียบร้อยแล้วนะครับที่สำคัญนะครับน้องมีน้องๆที่เป็นทีมดีไซเนอร์ด้วยนะครับผมนะก็สวัสดีน้องทุกคนนะครับสวัสดีครับนะครับ
สวัสดีครับ
ก็คืออันนี้จะเป็นทีมที่มาช่วยกันดูแลโปรเจกต์นี้ค่ะก็จะมีน้องอุ้งเป็น
ครับผม ครับ
Head Designer ของ
สวัสดีครับ
GENTLEWOMAN
ครับ
แล้วก็มีน้องแก้มเป็น Senior Designer ที่เป็นคนสเก็ต
อืม อ่าจริงๆคนที่ต้องบอกว่าติดต่อไปทางโปรเซียนก็คือคุณแก้มทางนี้นี่เองนะครับแบบคุณแก้มคิดยังไงทำไมถึงแบบวันนั้นส่งอีเมลเข้ามาที่โปรเซียน
คอลเลกชันนี้เลย
พอคิดว่าอยากจะ collab กับแบรนด์อะไรที่แบบแปลกใหม่ขึ้น
แปลกใหม่ครับใช่
อืม
ก็คือโปรเซียนเป็นแบรนด์แปลกๆนั่นเองนะครับนะฮะน้องแก้มเขาก็เลยอ๋อแปลกใหม่อ๋อ
แปลกใหม่ไม่ได้แปลกแปลกแปลกใหม่
คือต้องบอกจริงๆว่าปกติเวลาเวลาทำโปรเจกต์อะไรต่างๆนู่นนี่นั่นอ่ะคือผมอ่ะจะมีภาพในหัวว่า ถ้าทำแบบนี้มันจะออกเป็นแบบนี้
อืม
แต่พอเป็นเรื่องแฟชั่นอ่ะซึ่งเรื่องที่เราไม่มีความรู้เลย เรานึกภาพไม่ออกเลย
อืม
ใช่ก็เลยอยากอยากจะเห็นมากๆ ก็เลยเป็นที่มาของการที่แบบเราบอกโอเค ขอบคุณ GENTLEWOMAN มากที่เดินมาหาเรา
คือจริงๆแล้วมันเป็นแบรนด์ยาดมที่แบบโด่งดังใช่ไหมครับทุกคนก็หยิบใช้
กี่ปีนะคะโปยเซียน
แปดสิบแปด ปี
สุดยอด
ใช่
ก็
อืม
แปดสิบแปดปี
เลยเหมือนแบบอันเนี้ยในคอลเลคชันนี้ต้องบอกก่อนว่าแบบเราดึงความเป็น original ความเป็นคลาสสิกของความเป็นโปยเซียนกับอ่า GENTLEWOMAN มา mix กันนะครับดีไซน์ทั้งหมดก็จะเป็นความคลาสสิกอะครับเป็นเสื้อผ้าที่เป็นแบบเขาเรียกว่าของ
ครับ
Gentle เรียกว่าคลับดีกว่าเอาเอาความเป็นแบบเสื้อผ้าขายดีของ
อ่า
GENTLEWOMAN อะก็คือ
อืม
ก็มา add ความ
ออกแบบ
unique ของโปยเซียนเพิ่มเข้าไป
ใช่
ครับ
มันก็จะมาในรูปแบบเป็น silhouette หมายถึงทรงเสื้อผ้าที่ขายดีแล้วก็เป็นที่รู้จักอยู่แล้วของ GENTLEWOMAN เนาะ
ครับ อ่า
มาบวกกับความเป็น
อ่า
brand identity ของโปยเซียนด้วย
แล้วจริงๆแล้วอ่าตอนวันขายอะครับมันจะ launch ช่วงแบบปลายๆปีอย่างเงี้ยผมก็เลยแบบ
อืม
เหมือนน้องเขาก็เลยดึงความ festive ความเป็นแบบเทศกาลเนี้ย
อืม
เหมือนเข้าไปที่จริงในทุกๆตัวมันจะมีความแบบเล่นเกี่ยวกับ element ที่มันมีความแบบของขวัญอย่างเงี้ยครับ
โอ้ยเรียกว่ามีกิมมิคทุกตัวเลย
ใช่ครับ
งั้นเราดูของจริงเลยดีไหม
ได้ เดี๋ยวให้
ได้ไหมเออ
ได้ครับ
น้องแก้มหยิบขึ้นมาให้ดูเลย
เดี๋ยวเราดูของจริงเลยดีกว่า ตัวที่สี่
ตัวที่
เป็นตัว
นะเมื่อ
สี่ใช่
ที่สี่พอดี
กี้ใครเห็นบนกระดาษนะ
มันก็มีรวมความเป็น signature ทั้งหมดของของแบรนด์ไว้เช่นกระเป๋า tote ที่เราขายดีมากๆที่แบบทั้งคนไทยต่างชาติแล้วก็แบบซื้อกันนะขายดีแล้วก็
Product ของโปยเซียนนะมาเข้าไป
product ของโปยเซียนมาแบบอยู่ในกระเป๋าแล้วแบบโผล่มาเหมือนแบบเฮ้ยเป็น gift นะอะไรอย่างเงี้ยแบบมอบให้แก่กันอย่างเงี้ยครับ
อืม
ครับ อ่า ตัวนี้
อันนี้ก็อยากทำให้มันดูแบบดูเด็กลงก็ใช้
เราจะทาบให้ดูเป็น
ครับผม
ความเป็นทรงแบบ
แบบนี้ค่ะ
baby tee ครับความเป็นเข้ารูปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดึงโลโก้ของโปยเซียนเอามาแบบ
อืม ตะโกน
ใช่
ตะโกนแทน
control C
ตะโกนแทนตะโกนแทน
เมื่อกี้เราตะโกนคำว่า GENTLEWOMAN ใช่ไหมคะ ตัวนี้เราก็ตะโกน
ตะโกนคำว่าโป๊ยเซียน
คำว่าโปยเซียน
นี้ด้านหลังเราก็มียังแบบคงความเป็น GENTLEWOMAN อยู่เนาะ
ครับ
ใช่ครับ
ก็มีโลโก้ของเราแบบ
เทคนิค
เบาๆอยู่ข้าง
อ่
รีดเพชร
หลัง อืม
า มีกระโปรงให้เราดูไหมฮะ เห็นในนี้มีกระโปรงด้วย โอ้นี่
นี่ครับ
คือกระโปรงเนี่ยจะเอาไว้สำหรับ mix and match ได้แบบกับหลายๆ item ในคอลเลกชันนี้เนาะ
อืม ครับผมไหน
คือสมมุติ
ใช่
ลองดูสิ
จะใส่ด้วยกัน
ครับผม
จะใส่กับ
อ่าต้องเป็นอย่างนี้ อย่างนี้
หรือว่าจริงๆ เดี๋ยวนี้เขาก็ฮิตเป็นแบบสมมติเสื้อ oversize มากๆ แล้วก็ใส่แบบคลุมแล้วให้มันเห็นแค่ชายกระโปรงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่า
มันก็สามารถ match ข้ามได้หลาย item
โอ้
อะไรแบบเนี้ยค่ะ
เออ อะไรอย่างนี้อะไรอย่างนี้เออน่ารัก
จริงๆมันก็จะน่ารักดีนะแล้วสมมติเรา tuck in แค่แบบข้างเดียวให้มันเห็นแบบแค่คำว่าโปยเซี่ยน
ใช่ อา
และอีกข้างหนึ่งคุณก็คุณก็แบบปล่อยมันลงมาอย่างเงี้ยมันก็จะแบบ
อุ้ยเนี่ยเสื้อเสื้อตัวนี้เมื่อกี้เห็นแต่บนกระดาษไหมใช่ไหม
ตัวนี้ก็คือเหมือนเราอยากให้มันดูแบบสนุกอะครับเหมือนแบบการเดินท่องการเดินทางท่องเที่ยวครับก็จะมีเป็น
ครับ
feel แบบรูปแบบของแบบกล้องดิจิตอลที่แบบไปถ่ายรูปเหมือน
อ่า
festive เราออกไปเที่ยวไปสังสรรค์ไปปาร์ตี้ไปแบบพักผ่อนอย่างเงี้ยครับ
อืม เราชอบทุกตัวแหละ แต่มันต้องมีตัวที่เราชอบที่สุดนะ ผมชอบตัวนี้ที่สุดยาดมโป๊ยเซียนอ่ะ มันอยู่คู่กับนักเดินทาง มันอยู่คู่กับการขึ้นรถลงเรือขึ้นเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พอเห็นแบบนี้ปุ๊บรู้สึกเลยว่าแบบนะยาดมโป๊ยเซียนอยู่ได้กับทุกที่จริงๆ เหมือน GENTLEWOMAN เลย บนจอเนี่ยมีแต่เสื้อผ้า เดี๋ยวผมจะเข้าใจว่าคอลเลกชันนี้มีแต่เสื้อผ้าไม่นะฮะ
ใบนี้คือน่ารักมาก
ครับ
มันเป็นกระเป๋าทรงแบบ Original Tote ของเราค่ะ
อ่า
ซึ่งอันนี้เป็นไซส์กลาง แล้วมันก็มี add gimmick เป็นเหมือนตัวห้อย
ครับ อืม
ที่เป็น เสมือนยาดมโปยเซียน
ยาดม
คือแบบมันก็คือเหมือนเป็นกระเป๋าเล็ก
อ่าโอเค
อ่าอย่างเงี้ยก็อาจจะสามารถเป็นแบบ
เฮ้ย
กระเป๋าไปพักเที่ยงอะไรเงี้ย
เฮ้ยนี่น่ารักจัดเลยนี่ถือแบบนี้ได้ตอนนี้เหมือนไลฟ์ขายของอะมีกระดิ่งไหม
เนอะ อีกนิดนึงนะ
อีกนิดหนึ่งใกล้ละใกล้ละ ซี เอฟ ไหมข้างหลังทีมงานนะตรงนั้นไอ้ฮะพร้อมโอนนะพร้อมโอนนะโอเคครับโทรมาภายในสามสิบนาทีนะครับเราจะไม่ได้เลยเลยครับ
ภาพเริ่มเหมือน มัน เพราะของยังไม่มาค่ะไม่มีค่ะ
เพราะของยังไม่มาของยังไม่มาของยังไม่มาอันนี้
ต้องบอกก่อนว่าทุกทรงที่เอามาใช้ในในในเนี้ยมันคือเป็นทรง
ว้าว
signature ของ Gentle ที่ขายดีครับแล้วก็มาแบบมาเพิ่ม
ครับ
detail เข้าไปอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบ ซี ไอ โลโก้ของโปยเซียนที่แบบตัดปึ้งเอามาทำให้เป็น ทรี ดี ครับ
ข้างหน้าก็คือใส่ของได้
ได้ครับ
ของได้จริงค่ะ
อ่า นะครับ
present ใบกลางไปแล้วผมก็จะนำเสนอใบใหญ่มาในร่างของผ้ายีนที่เอา
อืม
อืม
โลโก้ ของ Gentle มาใช้แล้วก็เรียงด้วย
หลอดยาดมโป๊ย
อ่าหลอดโปยเซียน
หลอดยาดม
เซียนเห็น
ใช่
ใช่
ไหม
อันนี้สำหรับปาร์ตี้ถ้าใครแบบชอบ
สาย
ว้าว
ความวิบวับก็คือแบบถือไปออกงานแบบเก๋ๆได้เลยอะไรเงี้ย
ครับ อืม
อืม
ข้างในเนี่ยเหมือนกับมีสายอ๋อก็คือสะพายเหมือนคล้ายๆอารมณ์ประมาณเนาะประมาณอย่างนี้เนาะที่ผมเคยเห็น
ใช่
ใช่ใช่ไหม
ยังไม่หมด
ยังไม่หมดเหรอฮะ
ก็เราเป็นนักเดินทางเราต้องใส่หมวกกันแดด
อืม
หมวกอันเนี้ยมันมีความพิเศษตรงที่มันมี pin เนาะเขาเรียกว่าแบบเข็มกลัดใช่คราวนี้เข็มกลัดอันเนี้ยมันสามารถเอาออกแล้วไปติดบนเสื้อติดบน
ครับเข็มกลัด ครับ
element กระเป๋าต่างๆได้ด้วย
อ่า mix match นิดนึงนะฮะเรามีเข็มกลัดทั้งหมดกี่ลายนะครับอุ้ง
นี่
มีสามหรือเปล่าคะ
อ่าสามลาย
อ่าแล้วก็อันนี้สามลายนะครับ
แล้วก็มีติดหลายๆอันอะไรเงี้ยหรือบางคนก็ติดตรงสายอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะแบบออกกุ๊กกิ๊ก
เออ อ่า สามารถหาซื้อได้ทุกชิ้นเลยนะครับที่สำคัญช้อปปิ้งเสร็จแล้วไม่ได้ถุงธรรมดานะครับมีถุงพิเศษด้วยใช่ไหมคุณอุ้ง
ใช่ครับ
ครับผม
ถุงเราก็จะเป็น collab โลโก้ทั้งสองแบรนด์อยู่ด้วยกัน
โอ้โห
นี่
นี่
เป็น special version ค่ะ
อืมนะแล้วเดี๋ยวเราพบกันนะครับที่ช็อปของ GENTLEWOMAN นะครับ
ค่ะ
GENTLEWOMAN และยาดมตราโป๊ยเซียนครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
และสำหรับคุณผู้ชมที่ติดตาม Koon O'Clock ใน อี พี นี้นะครับเรามีของที่ระลึกสุดพิเศษคอลเลกชันระหว่างโป๊ยเซียนและ GENTLEWOMAN มาฝากกันนะครับจะมีเสื้อสีดำตัวนี้นะครับหนึ่งตัวนะฮะแล้วก็จะมีเสื้อสีขาวตัวนี้อีกหนึ่งตัวครับรวมถึงกระเป๋าใบสีน้ำเงินใบใหญ่ใบนี้นะครับใครอยากได้นะครับไปติดตามกิจกรรมร่วมสนุกเพื่อลุ้นรับของที่ระลึกคอลเลกชันนี้ได้แล้วพบกันนะครับ มันเป็นสไลเดอร์ที่ทุกเพศทุกวัยเล่นได้หมดแล้ว safe แล้วปลอดภัยทุกอย่างมันถูกคิดภายใต้โจทย์แบบนี้
อ่ะอย่างนี้ถ้าผมตั้งคำถามว่าถ้าวันหนึ่งไม่มีคนซื้อยาดมตราโป๊ยเซียนของคุณต้นคูณยังทำประโยชน์เพื่อสังคมไหม
ทำมีคำหนึ่งผมชอบมากพี่อุ่น
ว่า
เราไม่ค่อยรู้หรอกว่าในโรงพยาบาลของรัฐเนี่ยต้องนั่งเสื่อเป็นอย่างนี้ต้องออกมาให้น้ำเกลือกันอยู่ตรงทางเดินมันเป็นอย่างนี้
ทีนี้เนี่ยมีคนบอกว่าคุณทำดีเพื่อคนอื่นทำประโยชน์เพื่อสังคมเนี่ยเป็นการสร้างภาพลักษณ์ให้กับยาดมตราโป๊ยเซียนหรือเปล่าคุณมีความเห็นยังไง
เพราะฉะนั้นอันนี้มันคือความหมายในการมีชีวิตอยู่ของผมอะ
นี่ค่ะ จะเป็นเสื้อตัวเดียวกับ นี่ เป็นเสื้อตัวนี้เลย
อืม
ตัวเดียวกัน
อ๋อแต่กางเกงเป็นคนละตัว
กางเกงเป็นคนละตัวค่ะ
เอ๊ะกางเกงนี่ตัวไหนอะคุณแพง
อ๋อจริงๆมันคือตัวนี้ที่อยู่คู่กันอยู่คู่กัน
อ๋ออยู่คู่กัน
ถ้าอันนี้ไปไปกับแก๊งเพื่อนสาวเพื่อนสาวอาจจะมองว่าแบบแต่งตัวเกินหน้าเพื่อนนิดนึงไง
แต่ถ้าเพื่อนสาวใส่แบบนี้ทั้งแก๊งมันก็สวยทั้งแก๊งไงคุณเออ
โอ้โหนี่หลังจากออกแบบแล้วก็ต้องมาเป็นนายแบบเองด้วย
คุณคือรายการอ่ะมันไม่มีสคริปต์เพราะฉะนั้นอ่ะมันตั้งแต่เช้าแล้วอยากทำอะไรก็ทำอยากพูดอะไรก็พูด
ห้าสี่สามสองครับ
หนึ่งสองสามหนึ่งสอง
โค้ดกับเธอก่อนได้ไหมเอาใหม่ ขอเธอใหม่ก่อนได้ไหมไม่ได้
คุณผู้ชมทราบใช่ไหมฮะว่าดีไซเนอร์กับนางแบบเป็นคนละ career path กัน
เมื่อกี้น้องจะขออนุญาตไปทำงานต่อนะคะเขาบอกให้เดินแบบ
ตัวนี้ผมว่าผมว่านะผมว่าใส่สบายดีแล้วมันก็แบบดูดูเป็นโทนสดใสอ่ะเดี๋ยวรอบหน้าใส่เสื้อสีดำ เออคือผมว่าผมว่ามันใส่เล่นได้สนุกดีแต่ว่าเอ่ออันนี้เป็นเสื้อ demo คิดว่า GENTLEWOMAN น่าจะต้อง ซักหรือไม่ก็คือโยนทิ้งไปเลยเขาน่าจะรังเกียจ จะเปลี่ยนชุดแล้วจะมาแอบถ่ายอะไรอีกโอ้โห เดี๋ยวได้ลงจริงนะโอน OnlyFans